วันนี้รับพรเสร็จพวกเราลงไปรับทานในครัวข้างล่าง ไม่มีพิธีรีตองอะไรดอกวัดป่า เจ้าคณะจังหวัดท่านรับ มานั่งเป็นกรรมฐานมานั่งเป็นพระอุปัชฌายะให้ ทั้งที่ท่านก็ไม่ค่อยสบายนะฟังดูแล้วท่านไม่ค่อยสบาย แต่ท่านเมตตาท่าน มารับมานั่งเป็น พระอุปัชฌายะให้ แต่ท่านจะฉันเสร็จมาเมื่อก่อนนั้นท่านมาฉันที่นี่ท่านแพ้ชูรส แพ้ชูรสรุนแรงมาก แพ้ชูรสขนาดเรารับปากว่าจะให้เขาทำพิเศษพิเศษท่านยังไม่แน่ใจ ท่านฉันเสร็จมา กะว่าจะมาให้ทัน ช่วงนี้แหละก่อน3 โมงช่วงระหว่าง3 โมงนี่แหละ นี่ก็จะ2 โมงแล้วจะ2 โมงแล้ว เดี๋ยวนี้มันสาย ช้าสว่างช้า6 โมง 6 โมงกว่าสว่าง ที่เราที่นี่6 โมงกว่า ถึงสว่างนะ6 โมงกว่า6 โมง 10 นาทีนั่น วันนี้บวชนาคสี่นาคนะวันนี้ นาค เสิร์ชเชียงใหม่ นาคป๋องนาคจิน นาคอะไรอีกหนึ่งพอด กรุงเทพ บวชนาคให้เป็นพระ บวชนาคให้เป็นพระ ไปอยู่แบบวัดป่านั่นแหละ มาอยู่แบบวัดป่า แต่มีข้อวัดธรรม มีข้อวัดปฏิบัติ พาทำวัดสวดมนต์พานั่งภาวนาปัดกวาดเช็ดถู ธรรมเนียมข้อวัดสายวัดป่าของครูบาอาจารย์ของเรา ขี้เกียจขนาดไหนก็ต้องได้ไปเพราะมันเป็นช่วงบังคับก็มี ไปนั่งภาวนาไปสวดมนต์ เป็นธรรมเนียมตั้งแต่โบราณกาล ตั้งแต่ก่อนยุคพุทธกาล มีการออกบวช เพราะการออกบวชนี่มีมาประจำโลก สิ่งที่มีมาประจำโลกสามอย่างทาน ทาน ปัปพัชชาบรรพชาคืออุปสมบทเนี่ย บรรพชาทาน บับปับ บรรพชามาตาปิตุปัฏฐาน บำรุงมารดาบิดา สามอย่างนี้มีเป็นของมีมาประจำโลกดั้งเดิม โลกมนุษย์เราอยู่ด้วยการเผื่อแผ่ เจือจานแจกจ่ายกันและกันเป็นทาน เพราะว่าคนหนึ่งมีกำลังมาก คนหนึ่ง มีอยู่มีกินมีใช้มีสอยมากก็แบ่งปันกับผู้มีอยู่มีกินมีใช้มีสอยน้อย ผู้มีกำลังหาได้มากผู้ไม่มีกำลังหาได้น้อยแล้วก็ผู้ไม่มีกำลังหาได้เลย อาศัยอยู่ได้เพราะอำนาจทาน ทานชิ้นแรกที่พวกเราได้ทานกันมาทุกคน ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราไม่เคยรับทานจากใคร ทานชิ้นแรกที่เราได้มา จากพ่อจากแม่คืออัตภาพร่างกายของเราทั้งหมดนี่แหละคือทานก้อนหนึ่งแหละ พ่อแม่ให้เรามาแล้ว ทานก้อนนี้เป็นทาน ได้มาโดยหลักธรรมชาติ ปฏิเสธไม่ได้ แล้วก็ไม่ใช่ได้มาเปล่าๆด้วยนะได้มาแล้วเป็นหนี้บุญหนี้คุณ ทุกคนเป็นหนี้บุญคุณของพ่อของแม่ เราดูเราอยู่ในท้องแม่แม่ต้องอุ้มท้องกี่วันกี่เดือน8 เดือน 9 เดือนก็จะออกมาทุกอย่างลำบากขนาดไหนผู้ที่อุ้มท้องเนี่ยรู้จักดี พ่อแม่แม่ที่รู้อุ้มท้องเนี่ยรู้จักดี บุญคุณส่วนนี้ใครปฏิเสธไม่ได้ มหาปราชญ์บัณฑิตขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าเป็นบัณฑิตทางฝ่ายพุทธะนั้นน่ะเคารพ ยกย่องเชิดชูบูชา เหมือนพระอรหันต์องค์หนึ่งนั่นไม่ธรรมดานะ เพราะฉะนั้นบุญคุณของพ่อของแม่ เลี้ยงดูให้ดีขนาดไหนก็ตามสนองไม่หมดท่านว่าสนองบุญคุณท่านไม่หมด ยิ่งคนไม่รู้จักบุญคุณด้วยแล้วเนี่ยไม่รู้จักไปสนองอะไรมันก็ยิ่งทับถม การทับถมเหล่านั้นคือกรรม กรรมเหล่านี้มันไม่ไปทับถมใครทับถมตัวเอง ทำให้ตัวเองหนัก ทำนั้นก็ไม่ขึ้นทำนี้ก็ไม่ขึ้นยกอันนั้นก็ไม่ขึ้นยกอันนี้ก็ไม่ขึ้น หนักหนาสาหัสสติปัญญามืดตึ๊บ กรรมมันทับ เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเราไม่ควรมองข้าม ลูกผู้ชายเราถือว่าได้บวชแทนบุญแทนคุณ ความหมายว่าบวชแทนบุญแทนคุณนั้นเป็นการจูงพ่อจูงแม่ จูงพ่อจูงแม่แบบนี้ ไม่ใช่จูงตอนเขาเอาไปป่าช้าเป็นการจูงเข้ามาหาศีลหาธรรม นี่ท่านถือว่าเป็นการจูงพ่อจูงแม่ ถ้าอยู่ในภาวะแบบนั้นที่เขาว่าเขาจูงไปป่าช้าเนี่ยเขาจูงหรือไม่จูงไม่มีใครสนหรอกเขาเอาไปทิ้งแล้ว แต่นี่คือจูงพ่อจูงแม่ทั้งเป็น เรามีลูกชายตั้งแต่พุทธกาลมาท่านก็ถือว่าลูกชายลูกหญิงจูงพ่อจูงแม่ได้ เพราะฉะนั้นพระเจ้าอโศกนั่นนะไปทำบุญกับพุทธศาสนามามากมายมหาศาลไปสร้างสถูป 84,000 สถูปทั่วชมพูทวีป แล้วก็หาพระธาตุบรมสารีริกธาตุไปบรรจุ เสร็จแล้วก็มาถามพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระยอมได้ทำบุญกับพระพุทธศาสนามากขนาดนี้แล้วเนี่ยยอมเป็นญาติแล้วยังบอกว่ายังไม่ได้เป็นญาติ <laughs> เอ๊ะทำไมจะได้เป็นญาติมีลูกชายให้บวชลูกหญิงให้บวช พระเจ้าโศกจึงได้บวชมหินทกุมาร กับนาง สังฆมิตาเถรีเนี่ย ในสุรมาบวช เป็นภิกษุณีชื่อปรากฏสุดท้ายที่สุดจากนั้นแล้วชื่อภิกษุณีก็หายสาบสูญไป เพราะการเป็นภิกษุณีนั้นน่ะมีข้อระเบียบที่ละเอียดถี่ยิบ แท้ที่จริงพระพุทธเจ้าท่านถือว่าคำสอนของพระองค์เนี่ยไม่ต้องเป็นภิกษุณี ก็ศึกษาได้ปฏิบัติธรรมได้บรรลุธรรมได้ถือศีลห้าก็บรรลุธรรมได้ แต่ถ้าหากผู้รักเพศ รักเพศรักศีลเช่นอย่างรักเพศเนี่ย แม้แต่อย่างทุกวันเราก็ถือว่าผ้าขาวแม่ชีแม่ขาวนี่เราก็ถือว่าเป็นเพศอย่างหนึ่ง เป็นสามเณรนะนี่เป็นเพศผ้าเหลืองเป็นพระภิกษุสงฆ์เป็นเพศผ้าเหลือง เป็นภิกษุณีเป็นเพศผ้าเหลืองบางคนรักศีลรักเพศศีลมันจะเปลี่ยนไปศีลแปดแม่ขาวศีลแปด สามเณรก็ศีล10รักศีลรักเพศ พอได้มาครองอยู่ในเพศที่ว่าศีลห้าศีล10โอ้ศีล227โอ้ศีล311มันมีกำลังใจบางคนมันภาคภูมิใจ มันเป็นอย่างนั้นนะไม่เหมือนกันนะ บางคนมีความภาคภูมิใจกับเรื่องเพศของตัวเองเนี่ย มานุ่งมาห่มนุ่งเหลืองห่มเหลืองอะไรโอ้มันกระยิมยิ้มย่องมันภาคภูมิใจ แต่ถ้ารักมาอย่างนี้ก็สมัครมาอย่างนี้ตั้งใจศึกษาประพฤติปฏิบัติ ตามธรรมะที่ท่านสอนก็หลุดไปได้พ้นไปได้ถึงไม่ตั้งใจจะรักเพศสนใจเรื่องเพศ แค่มีศีลห้าสมบูรณ์บริบูรณ์ตั้งใจปฏิบัติให้จิตได้รับความสงบพิจารณาเรื่องอรรถเรื่องธรรมมันก็เป็นไปก็สามารถทำให้พ้นทุกข์พ้นโทษได้ นี่ศาสนธรรมของพระพุทธเจ้า ไม่ได้จำกัดว่า ต้องเป็นศีล227หรือ311เท่านั้นถึงจะเป็นพระอรหันต์ได้ไม่ใช่ ตั้งแต่รักษาศีลห้าพื้นๆแต่ข้อสำคัญเบื้องต้น จะต้องมีความสงบ จิตใจของเราจะต้องสงบไม่ว่าวุ่นไปกับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรส ไม่คุยกันไม่คุยกัน ถ้าหากว่าวุ่นไปกับเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสเนี่ยแสดงว่าใจของเรามันยังพัวพันในกาม เหมือนกับไม้สดๆนั่นแหละเอาไปถูให้เกิดไฟมันเกิดไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบให้ฟังว่าไม้สดๆเอาไปเสียให้เกิดไฟเกิดไม่ได้ ผู้ที่มีใจสงบ ใจสงบศีลห้าเขาก็สามารถไปภาวนาใจสงบได้ ศีลห้าศีลแปดเนี่ยไปภาวนาใจได้รับความสงบได้เมื่อใจได้รับความสงบแล้วมาพิจารณาในแง่สัจธรรมสัจธรรมมันก็ปรากฏชัดทำให้เห็นคุณเห็นโทษได้แล้วก็ปล่อยได้ละได้วางได้ เรื่องเบื้องต้นจะต้องทำความสงบใจเนี่ยเพราะฉะนั้นเราอยู่เป็นฆราวาสเราก็ไม่เสียท่าเสียทีเราอยู่ในฐานะที่ว่าเราทำใจให้ได้รับความสงบได้ แต่ถ้าเราบวชเข้ามาแล้วมันได้เพศ บางคนชอบเพศรักเพศโอ้ยกระยิมยิ้มย่องเกี่ยวกับเรื่องเพศเนี่ย มันช่วยพยุงจิตใจของเราเกิดความเลื่อมใส ศรัทธาในศาสนธรรมของพระพุทธเจ้า การที่เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในศาสนธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ เพราะอะไรมันจะยิ่งใหญ่เท่ากับการที่จะมารู้เห็นคุณเห็นโทษเห็นคุณของธรรมเห็นโทษของกิเลสไม่มี คนที่ไม่ได้สนใจเรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องคุณเรื่องโทษของสิ่งเหล่านี้ต่างหาก ที่ลอยคออยู่แบบไม่มีฝาไม่มีฝั่ง แต่ถ้าเข้าใจเรื่องเหล่านี้บ้างแล้วเนี่ยจะเริ่มมีฝามีฝั่ง อ๋อจะเริ่มรู้จักฝั่งนี้จะเริ่มรู้จักฝั่งนู้นแล้วพยายามตะเกียกตะกายว่ายไปถึงฝั่งนู้น มีความหมาย ของผู้ที่ตั้งใจออกมาบวช บรรพชาถือว่าเป็นขนบธรรมเนียมประจำโลกดั้งเดิมมาสมัย พระพุทธเจ้ายังไม่มาอุบัติพวกฤาษีชีไพรเขาก็เข้าไปบวชในป่า บำเพ็ญพรหมวิหารได้ฌานได้ฌานสมาบัติบางทีเขาได้ทั้งอรูปสมาบัติด้วยซ้ำไปได้อรูปฌาน ดูในสมัยพระพุทธเจ้าท่านอุบัติมาแล้วเนี่ยรูปอาจารย์ของท่านน่ะได้รูปสมาบัติได้อรูปสมาบัติ อรูปสมาบัติใจสงบละเอียดไม่มีอะไรเท่าแล้วแหละแต่ว่า ไม่ได้มาดำริให้เกิดปัญญาเพื่อที่จะไปตัดรากตัดเหง้าของอวิชชาตัณหานะ ปัญญามันไม่เกิดสงบอย่างนั้นแหละ อิ่มแปรอยู่กับความสุขอย่างนั้นแหละ สมมติตายไปก็นู่นไปเกิดบนพรหมโลก ในรูปพรหมในอรูปพรหมรูปภพอรูปภพ ไม่เกี่ยวข้องกับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรสกับสัมผัสไม่เกี่ยวข้องกับกามอารสทั้งหลายของกามไม่เกี่ยวข้อง สิ่งเหล่านี้มีมาอยู่ประจำโลก แม้สมัยพระพุทธเจ้าของเราท่านตั้งความปรารถนาเป็นพุทธะเนี่ย ท่านได้ฌานสมาบัติท่านเหาะมานั่นน่ะ สุเมธดาบสนั่นน่ะเหาะมาทางอากาศ พอมาเห็นเขากำลังปั้นถนนหนทางเพื่อที่จะรองรับพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ก็ลงมาทำ กับเขา ทำไปแล้วเหลือช่องไว้สำหรับพอเอาตัวเองพาดเป็นสะพานเอาแค่นี้แหละ สร้างพิเศษ สร้างกุศลพิเศษ ไม่ยอมทำให้เต็มแหละเอาตรงนั้นแหละเวลาพระพุทธเจ้าเสด็จมาท่านก็ยีไปบนนั้นเลย พระวิปัสสีหรือพระอะไรนะพระวิปัสสีหรือพระอะไรตอนนั้นพระพุทธเจ้า เสร็จแล้วก็ พระองค์ก็ตั้งปณิธาน ออกปากเป็นพระพุทธเจ้าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสร้างบารมีอีก4อสงไขยแสนมหากัป เนี่ยดูซิเข้าไปมันจะเต็มตื้นขึ้นมา เป็นกับเป็นอสงไขยขนาดนั้นก็เต็มตื้นขึ้นมาได้ กว่าจะมาแหวกช่องที่มันปิดม่านบังปัญญาตัวนี้ออกได้มันไม่ใช่ว่ามันจะออกได้ง่ายๆนะ อุทกดาบสอลารดาบสเนี่ย ท่านมีอันนี้เนี่ยบังอยู่ไม่มีปัญญาที่จะออกเพราะบารมีไม่พอ ก็ได้แค่นั้นแหละ แล้ววนแล้วก็พอหมดอายุไข 84,000 กัปตกลงมาอีก แล้วจะเป็นอะไรตามบุญตามกรรมเข้าไป เสร็จแล้วก็หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้แหละไม่จบไม่สิ้นเป็นยุคเป็นคราวไป แต่พุทธะพระพุทธเจ้าของเราเท่านั้นนะที่สามารถแหวกออกไปได้พ้นทุกข์พ้นโทษในวัฏสงสารไปได้ ไม่ต้องมีภพมีชาติไม่ต้องมาเกิดที่นู่นที่นี่อีก ถึงแม้ว่าจะเกิดในภพสูงๆมันก็เปลี่ยนได้ เพราะในภพเหล่านั้นมันมีวันเวลาจำกัด ในเมื่อมีวันเวลาจำกัดวันเวลาเหล่านั้นมันก็หมดไปได้หมดไปได้ 84,000 กัปเวลาน้อยเดียว แค่พระองค์สร้างบารมีสี่อสงไขยแสนมหากัป แค่แสนมหากัปนี่ก็มากกว่าอายุบนพรหมโลกแล้ว สร้างบารมีมาเนิ่นนานแต่ถึงกระนั้นก็ตามพระพุทธเจ้าก่อนที่จะมาได้มาอุบัติท่านก็วนเวียนอยู่ในโลกกามโลกรูปโลกอรูปโลกเนี่ยสับไปสับมาสับไปสับมาอยู่นี่แหละ แต่ท่านเกิดชาติไหนภพไหนท่านก็สร้างบำเพ็ญบารมีของท่านเป็นคนดีตลอด มีบินน้อยว่างั้นน่ะมีแต่สร้างกับสร้างสร้างกับสร้างทำกับทำ ด้วยจิตสำนึกที่ปรารถนาพาสัตว์ข้ามพ้นจากภพจากสงสาร นี่เพราะฉะนั้นเรารำพึงนึกถึงเรื่องราวเก่าๆทาน บรรพชามาตาปิตุปัฏฐาน เป็นเรื่องที่มีมาประจำโลกที่พระพุทธเจ้าท่านทรงมองเห็นเป็นเรื่องสำคัญและเอามาสอนต่อให้กับพวกเรา มาตาปิตุปัฏฐานนี่ก็ ถือว่าเป็นการสนองบุญสนองคุณ เป็นการสนองบุญสนองคุณเพราะการสนองบุญสนองคุณนั้นมันเป็นเรื่องกระทำอะไรทุกอย่างมันเป็นเรื่องของกรรมทั้งนั้นแหละ เช่นอย่างลูกไม่มีการสนองบุญสนองคุณของพ่อของแม่พอเวลาเราไปเป็นพ่อเขาอีกเขาก็ไม่สนใจอะไรเลี้ยวแลเราแหละ แล้วก็ลูกบางคนฆ่าพ่อฆ่าแม่อย่างเงี้ย โอ้ยบาปกรรมมันเท่าไหร่ดูพระโมคคัลลานะ ปึ้งเดียวไม่ถึง5 นาทีเอาแม่ไปฆ่าตัวเองได้รับกรรมมา500 ชาตินับเป็นชาติชาติ เรื่องการให้ผลของกรรมไม่ใช่ว่าทำหนึ่งได้หนึ่งทำสองได้สอง เรื่องการให้ผลของกรรมน่ะ มันได้เพิ่มพูนร้อยเท่าพันทวี ร้อยเท่าพันทวี การทำความดีเหมือนกันเราทำความเลื่อมใสกับพระพุทธเจ้า แค่แวบเดียวเหมือนฟ้าแลบแค่นี้ ตายไปตอนนั้น นู่นได้สวรรค์บน ได้สวรรค์ ได้วิมานยิ่งใหญ่ ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาแวบเดียวแค่นั้นเอง สิ่งใดก็ตามที่จะสามารถมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของใจของเราแวบเดียวให้เราเป็นไปตามนั้นได้ ใจของเราพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนไปได้ ก็เหมือนอย่างดวงวิญญาณของญาติผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากอดอยากลำบากทรมานเนี่ย เวลาอุทำบุญแล้วญาติทำบุญและอุทิศส่วนบุญไปให้เขามีโอกาสมาอนุโมทนาเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิทันที เหมือนอย่างพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย ญาติเป็นเปรตของพระเจ้าพิมพิสาร เวลาทำบุญอุทิศส่วนบุญให้เขามาอนุโมทนาอนุโมทนาปั๊บเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิทันทีจากทุกข์ยากลำบากกันดาร ร่างกาย ดูแล้ว ไม่น่า ชื่นชมอะไรเลย ได้รูปงามได้เครื่องประดับอย่างดีได้วิมานดีๆเป็น เทวดาชั้นนู้นชั้นนู้นขยับขึ้นไปอีกทันตาเห็น นี่คือคุณสมบัติของใจมันเปลี่ยนถึงขนาดนี้แหละ ก็เหมือนอย่างเราเข้าใจผิดนั่นแหละ เราเข้าใจผิดพอเราเกิดเราเข้าใจถูกขึ้นมาปั๊บมันเปลี่ยนปั๊บขึ้นมาทันทีนี่คือคุณสมบัติของใจ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราจะรู้เราจะเข้าใจเราจะต้องจำเป็นจะต้องศึกษาได้ยินได้ฟังแล้วก็ปรับปรุงตัวเองตลอด อยู่เฉยๆให้ตกไปตามอำนาจของตัณหา ก็มันมีแต่จะพอกพูนพอกพูนพอกพูนถ้าเราหันมาเกี่ยวกับเรื่องศีลเรื่องธรรม มันก็พอกพูนเรื่องศีลเรื่องธรรมถ้าเราไม่สนใจเรื่องศีลเรื่องธรรมกิเลสมันก็พอกพูนของมัน เพราะมันเป็นหลักธรรมชาติดั้งเดิมของมัน มันมีมาอยู่ประจำโลกมันมีมาอยู่ประจำจิตประจำใจของคนของสัตว์ เนี่ยสิ่งเหล่านี้ จึงเป็นคติตัวอย่างที่พวกเราถือเป็นเยี่ยงเป็นอย่างถึงแม้ว่าเราจะบวชแค่ อาทิตย์หนึ่ง10 วัน 20 วัน 2-3 เดือนแค่นี้มันก็ยังเป็นคติตัวอย่างทำให้เราไม่ลืม เยี่ยงอย่างที่บรรพบุรุษ ปราชญ์บัณฑิตท่านถือมาประพฤติมาปฏิบัติมา แต่ถ้าบวชมาแล้ว ไม่มีเพดานอยู่ไปเอาความตายเป็นเพดานอย่างนี้ อยู่จนตาย อันนี้มันเข้ากับหลักที่ พระสาวกฟังเทศน์พระพุทธเจ้า และตั้งใจประพฤติตั้งใจปฏิบัติบำเพ็ญอบรมสังสมไปเรื่อยๆเพื่อพบคุณสมบัติที่ยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่เราบวชตาม ขนบธรรมเนียมตามประเพณีเราก็ได้ข้อประพฤติได้ข้อปฏิบัติพอเราสึกออกไปแล้วคุณสมบัติเหล่านี้มันก็มีติดตัวเราไป เราไปครองฆราวาสศีลธรรมของฆราวาสก็มีการรู้จักรักษาศีลประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมเราก็รู้จักเราก็ ไม่พลาดจากประโยชน์คือคุณธรรมศาสนธรรมของพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนา พวกเราดูแลพยุงรักษามาก็ไม่เสียประโยชน์ ไม่เสียประโยชน์พระพุทธศาสนาก็ไม่เป็นหมันเกิดประโยชน์เกิดประโยชน์ในหัวใจของเรา แต่ถ้าใครไม่สนใจก็คือไม่ได้ประโยชน์ถ้าใครสนใจก็ได้ประโยชน์ที่ไม่สนใจน่าเสียดายเสียดายประโยชน์ที่จะพึงได้เพราะไม่รู้กี่กัปกันเรา จะได้มาประสบพบเห็น เกิดแล้วท่านบอกว่าตายแล้วเกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดยากเพราะ โอกาสที่เราจะตกไปอบายนี่มีมากเพราะฉะนั้นท่านจึงไม่ให้ประมาท ถ้าเราประมาทไม่เป็นผู้เป็นคนตั้งแต่มีชีวิตอยู่เนี่ย มีพฤติกรรมเหมือนสัตว์ ที่ว่าไม่เป็นผู้เป็นคนคือมีพฤติกรรมเหมือนสัตว์ด้วยแล้วเนี่ยไม่ต้องหวังแหละ ตายปุ๊บไม่มีคุณสมบัติพอที่จะได้มาอุบัติเป็นมนุษย์อีกโอ้ยแล้วจะไปเป็นแหละตกนรกหมกไหมเป็นเปรตเป็นอสุรกาย ดีที่สุดมาเป็นสัตว์เดรัจฉานได้อยู่ร่วมกับโลกมนุษย์เราเนี่ย ถือว่าดีที่สุดถึงกระนั้นก็คืออยู่ในกองทุกข์ มันไม่มีความรู้ความเห็นที่จะมาศึกษามาพัฒนาตัวเองไม่เหมือนมนุษย์มนุษย์นี่พัฒนา ไปได้เร็ว หัวใจของมนุษย์นี่พัฒนาไปได้เร็ว หัวใจของสัตว์ ภพชาติของเขาเนี่ยเขาเกิดมาเพื่อ สนองกรรมกรรมเก่าที่เขาทำแต่ภพชาติของมนุษย์เนี่ยไต่ไปสุดก็ได้สูงสุดก็ได้ ทำให้เร็วๆสุดๆไปเลยก็ได้ พวกเราได้ยินได้ฟังแล้วถือตามประพฤติตามปฏิบัติตามอ้ายพร